สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะก็จะมาอ่านค่าวิธีการใช้งานลอง test เจ้าเซนเซอร์ตัวนี้กันนะคะ ตัวโปรแกรมที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวโปรแกรม Modbus เลยนะคะว่าแต่มันคือเซนเซอร์อะไรวัดค่าอะไรได้บ้างคะพี่อาร์ต
ครับเซ็นเซอร์วัดความเร็วลมครับหรือว่า WINSPD นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นอลูมิเนียมนะครับมีการกันน้ำกันฝนกันฝุ่นครับแล้วก็จะมีขั้วต่อกันน้ำให้แบบนี้ครับ สำหรับการต่อนะครับก็จะดูที่บากของขั้วต่อนี้นะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปครับ เสร็จแล้วนะครับในตัวของส่วนของสายนะครับก็จะ จ่ายไฟตามนี้ครับไฟสายสีน้ำตาลเป็นสายไฟเลี้ยงครับสีดำเป็นกาวสีน้ำเงินเป็น อาร์ เอส สี่แปดห้า ลบแล้วก็สีเขียวเป็น อาร์ เอส สี่แปดห้า บวกครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาลอง test เจ้าเซนเซอร์ตัวนี้กันนะคะ เริ่มแรกเนี่ยเราจะต้องมีตัวแปลง อาร์ เอส สี่แปดห้า ก่อนนะคะ ซึ่งตัวแปลงที่เราใช้ก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะขั้วแรกเนี่ยก็จะเป็น อาร์ เอส สี่แปดห้า บวกนะคะ เราก็ต่อสายสีเขียวเข้าไปนะคะ ส่วนช่องนี้จะเป็น อาร์ เอส สี่แปดห้า ลบค่ะ ก็จะเป็นสายสีน้ำเงินนะคะ ก็ต่อเข้าไป ส่วนสีน้ำตาลก็จะเป็นไฟเลี้ยงนะคะ ส่วนสีดำก็จะเป็นกาวค่ะ อันนี้เราต่อสายเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำการจ่ายไฟที่ประมาณ สิบสอง โวลต์แล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดหน้าโปรแกรมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของโปรแกรมที่เราใช้นะคะ เป็นโปรแกรม Modbus นั่นเองค่ะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถตั้งค่า Baudrate และ ไอ ดี Address ได้นะคะ จะตั้งค่ายังไงเนี่ยมาดูกันนะคะ เริ่มแรกเนี่ยเราจะต้องทำการเชื่อมต่อเซ็นเซอร์กับตัวโปรแกรมก่อนค่ะ โดยไปที่ Connection ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นให้ทำการตั้งค่าดังนี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรากด Connect ไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตั้งค่า connection ตรงนี้ก็เลือกเป็น serial port ส่วน serial setting ตรงนี้นะคะ ให้เลือก com port ที่เราใช้ค่ะ ส่วน Baudrate ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่า Baudrate default ของเซนเซอร์เรานะคะ ของเราตรงนี้ก็จะเป็นหลักๆเนี่ยก็จะเป็น เก้าพันหกร้อย นะคะ ก็ตัวนี้ก็เซตค่าประมาณนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็กดโอเคค่ะ นี่นะคะ ก็จะเห็นว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมีค่าขึ้นมานะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองหมุนเซนเซอร์ให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้พี่อาร์คลองหมุนนะคะ อันนี้อันนี้เราลองหมุนกันแล้วนะคะ นี่ค่าก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลยค่ะ ใช่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองตั้งค่า Baudrate และ ไอ ดี Address กันนะคะ เริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยน ไอ ดี Address กันก่อนนะคะ จากอ่ะเริ่มแรกให้ไปที่ Setup ตรงนี้ค่ะ เลือก Read Write อันแรกนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยหากเราจะต้องการเปลี่ยน ไอ ดี นะคะ เราจะต้องทำการเปลี่ยน Register Address มันก่อน ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ Register ที่ สองพัน นะคะ เราเปลี่ยนเป็น สองพัน ก่อนตรงนี้นะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ก็จะสังเกตเห็นว่าที่ Register ศูนย์นะคะ ขึ้น หนึ่ง เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเราทำการอ่านที่ ไอ ดี Address ที่ หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น ไอ ดี สอง นะคะ ก็ดับเบิลคลิกไปตรงนี้ได้เลย จากนั้นเปลี่ยนตรง value ตรงนี้นะคะ ให้เป็น สอง จากนั้นกดตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเห็นว่ามันขึ้น timeout นะคะ เดี๋ยวเราลองไป setup มันใหม่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยน slave ไอ ดี ตรงนี้ให้เป็น สอง นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เพื่อให้มันดูง่ายขึ้นนะคะ ก็จะเห็นว่าค่ามันก็จะอ่านได้เหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวลองให้พี่อาร์หมุนเซนเซอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้เราอ่านที่ ไอ ดี สอง นะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยน baud rate กันดูค่ะ Baudrate ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ให้ไปที่ Setup เลือก Read Write ตรงนี้นะคะ ซึ่งตัว Register ตรงนี้นะคะ ของ Baudrate จะอยู่ที่ สองพันหนึ่ง ค่ะ เราก็เปลี่ยนไปที่ สองพันหนึ่ง จากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะ ก็จะเห็นว่าที่ Register หนึ่ง นะคะ จะเห็นว่ามันขึ้น สอง อยู่ เนื่องจากว่าค่า default ของมันนะคะ หากเป็น สี่พันแปดร้อย เนี่ย จะต้องจะเป็น หนึ่ง ส่วน เก้าพันหกร้อย นะคะ จะเป็น สอง อันนี้เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนให้เป็นให้ไปเป็น สี่พันแปดร้อย นะคะ เราก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็แก้ไข value ตรงนี้ให้เป็น หนึ่ง นะคะ จากนั้นกด save ได้เลยค่ะ ก็จะเห็นว่ามันก็จะขึ้น time out เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรากด connection ตรงนี้ disconnect มันก่อนนะคะ จากนั้นกด connection มันใหม่นะคะ เลือก baud rate ตรงนี้ให้เป็น สี่พันแปดร้อย ค่ะ จากนั้นกดโอเค เดี๋ยวเรามาแก้ไขตรง setup ตรงนี้นะคะ เพื่อให้มันดูง่ายขึ้นค่ะ นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ แปลว่าตอนนี้เนี่ยเราอ่านที่ ไอ ดี address ที่ สอง ส่วน baud rate นะคะ จะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ค่ะ เบื้องต้นเจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้การ test ตัวเซนเซอร์ WinSpeed ของเราก็จบเพียงเท่านี้ครับ คลิปต่อไปเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเอาเซนเซอร์ตัวอะไรมา test สำหรับวันนี้ก็
บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายครับ